ประกาศผลการสอบผิดจริงหรือ การสอบแข่งขันในโลกมนุษย์เนี่ยมีมานับกว่าพันปีครับสมัยราชวงศ์สุยคริสตศตวรรษที่ สิบหก ก็เริ่มมีการสอบแข่งขันเพื่อวัดความรู้เพื่อที่จะคัดคนที่มีความรู้เข้ารับราชการนะครับนั่นคือยุคแรกของการสอบแข่งขันที่มีการบันทึกไว้ แต่ก่อนนั้นเนี่ยก็อาจจะมีนะครับ ซึ่งเรายังไม่เคยเจอบันทึก แต่ที่แน่ๆมากกว่าพันปีครับที่มนุษย์มีการสอบเพื่อวัดความรู้ การสอบเพื่อวัดความรู้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือ อ่า การที่จะได้คนที่มีความรู้ความสามารถนะครับ มานำพาประเทศชาติสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ คนที่มีความรู้เนี่ยมีค่าประดุจหนึ่งดังเพชรนะครับ เพราะว่าการทำอะไรโดยมีความรู้ก็จะเกิดความสำเร็จได้นะครับ มีความเสียหายน้อย เสี่ยงน้อย เพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยจึงเป็นคนที่สำคัญมากนะครับ มีค่าตอบแทนสูง มนุษย์เรานะครับก็ต้องศึกษาหาความรู้นะครับ เพื่อที่จะใช้ความรู้ความสามารถนี้ในการประกอบอาชีพ แล้วอาชีพหนึ่งที่คนต้องการเข้ามากที่สุดก็คืออาชีพรับราชการนะครับ เพราะมีทั้งเกียรติมีทั้งรายได้นะครับที่มั่นคง ซึ่งตรงนี้นี่เองทำให้เกิดการสอบแข่งขันขึ้นในสมัยราชวงศ์สุยหรือประมาณคริสตศตวรรษที่ หก นะครับ กว่าพันปีที่ผ่านมา เชื่อได้ว่าการสอบแข่งขัน ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความยุติธรรมให้กับผู้ที่เข้าร่วมการสอบแข่งขันนะครับ อันนี้คือหัวใจของการคัดคน การสอบแข่งขันแต่ละครั้งเนี่ยหากทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรม ก็จะได้ผู้ที่ผ่านผลการสอบเนี่ยที่มีคุณภาพนะครับ แต่หลายๆครั้งเราก็จะเห็นว่ามีการคดโกงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก เอ่อ คณะกรรมการนะครับ ผู้จัดการสอบ หรือแม้กระทั่งผู้เข้าสอบเอง ก็โกงได้เช่นกันนะครับ การโกงมีหลายอย่าง ซึ่งเราคงไม่พูดกันในที่นี้นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเล่าสู่ทุกท่านฟังก็คือว่า การสอบหลักสำคัญสำคัญนะครับ เท่าที่ผมเคยประสบพบเจอมานะครับ ทั้งการเป็นผู้เข้าสอบแข่งขัน การเป็นกรรมการนะครับ ผู้สอบ แล้วก็การออกข้อสอบนะครับ ซึ่งในสามกระบวนการนี้ผมผ่านมาหมดนะครับ ก็จะมาเล่าสู่ทุกท่านฟังว่าสิ่งที่ผมประสบพบเจอคืออะไรนะครับ แล้วการประกาศผลการสอบผิดเนี่ย มันเกิดขึ้นได้หรือไม่จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับ ทุกครั้งที่มีการสอบแข่งขันนะครับ โดยเฉพาะการสอบแข่งขันที่ เอ่อ ต้องการความแม่นยำสูงนะครับ ใช้กับคนหมู่มาก แล้วก็ต้องการที่จะคัดคนนะครับ ที่มีความรู้ความสามารถมาทำงานจริงๆเนี่ย จะมีขั้นตอนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการสอบรับราชการนะครับ ในสนามใหญ่นะครับ ระดับประเทศ ระดับจังหวัด หรือสอบเข้าองค์กรต่างๆนะครับ ที่เป็นองค์กรที่มีมาตรฐานนะครับ มีรายได้ มีค่าตอบแทนสูง ต้องใช้ความรู้ความสามารถที่แท้จริงนะครับ แล้วก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ทุกคนที่เข้าสอบเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเตรียมพร้อมในเรื่องของความรู้ความสามารถนะครับ สิ่งหนึ่งที่เมืองไทยยังใช้อยู่ ก็คือต้องมีใบประกาศนียบัตรรับรองจากสถาบันการศึกษานะครับ ที่ เอ่อได้รับอนุญาตนะครับ เป็นที่เชื่อถือ ซึ่งต่างคนก็ต่างเรียนในต่างสถาบันนะครับ เพราะฉะนั้นความรู้ความสามารถก็แตกต่างกัน เมื่อถึงเวลาเข้าสอบนะครับ ฝั่งของผู้เข้าสอบก็จะต้องเตรียมในเรื่องของความรู้นะครับ แต่ก็มีบางส่วนนะครับ แทนที่จะเตรียมความรู้ ก็เตรียมโกงข้อสอบนะครับ ซึ่งก็ อาจจะร่วมมือ นะครับกับคนภายนอกหรือกรรมการที่สอบเนี่ย อาจจะมีข้อสอบรั่วนะครับ หรือว่ามีวิธีที่จะ ส่งข้อมูลให้กันนะ ทั้งในห้องนอกห้องเตรียมตัวก่อนและในห้องสอบนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็รู้ข่าวกันอยู่นะครับ แต่สำหรับฝั่งกรรมการนะครับ ผู้ จัดสอบเนี่ย ก็ต้องเป็นคนที่สำคัญนะครับ แล้วขั้นตอนของการ สอบแข่งขัน อันนี้เป็นมาตรฐานนะครับว่า ไม่ว่าในระดับประเทศหรือว่าบริษัทใหญ่ๆ องค์กรใหญ่ๆ จะใช้เป็นมาตรฐานนะครับ อย่างแรกเลยนะ ก็คือเรื่องของ การคัดเลือกคนออกข้อสอบ นะครับ องค์กรหรือว่าประเทศนะครับ หน่วยงานต่างๆเนี่ย จะคัดเลือกผู้ที่ออกข้อสอบ นะครับ ที่เก่งในสาขาวิชานั้นๆ เรื่องนั้นๆนะครับ ก็จะคัดมาจากคนเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย ก็คัดมาได้ไม่กี่คนนะครับ คัดมาเพื่อที่จะให้เขาออกข้อสอบ นะครับ ในเรื่องที่กำหนดไว้ ข้อสอบที่กำหนดนะครับ เขาจะวัดกันตั้งแต่ระดับ ความจำ ความรู้ความเข้าใจ นะครับ การประยุกต์ใช้ นะ ก็จะมี อย่างน้อยก็สามระดับนะครับ ความจำก็ คะแนนไม่สูงนะครับ ความเข้าใจนะครับ พวกนี้จะเหนือกว่าความจำ เหนือกว่าความจำนะครับ ความเข้าใจก็คือความรู้ความสามารถที่จะประยุกต์ใช้ การออกข้อสอบ มีสามระดับ นะครับ ถ้าถึง การประยุกต์ใช้เนี่ยก็จะมีคะแนน สูงมากนะครับ ส่วนใหญ่ ประยุกต์ใช้นะครับ จะเป็นข้อเขียน นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นความรู้ความเข้าใจก็เป็นข้อเขียน นะครับ หรือว่าเป็นโจทย์ที่อาจจะยาวๆนะครับ แต่ถ้าเป็นความจำเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นโจทย์ นะครับ เป็นช้อยให้เลือก นะครับ อันนี้ก็คือ การคัดผู้ที่ออกข้อสอบนะครับ เมื่อคัดผู้ที่ออกข้อสอบได้ ผู้ที่ออกข้อสอบออกข้อสอบเสร็จนะครับ จะมีคณะกรรมการ อีกชุดหนึ่งนะครับ เรียกว่ากรรมการคัดเลือกข้อสอบ ซึ่งการคัดเลือกข้อสอบนี้ก็จะ ได้ข้อสอบจากผู้ออกข้อสอบเนี่ยนะครับนำมารวมกัน นะครับ แล้วก็คัดออกมานะครับ จะเอาของ คนไหนหรือว่าเอาคำถามไหนเนี่ย ก็จะ คัดออกมานะครับ เพราะฉะนั้นคนออกข้อสอบเอง ก็จะไม่รู้ว่าข้อสอบที่ตัวเองไปออกเนี่ย นะครับ จะถูกเลือกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการจะเดา การจะติว หรือการจะทำอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ทำไม่ได้นะครับ ทำได้ยากมาก อันนี้ยากเลยนะครับ เมื่อกรรมการคัด คัดเลือกข้อสอบเสร็จนะครับ เขาก็จะเอาข้อสอบเนี้ยนะครับมา พิมพ์ นะครับ ซึ่งก็ ต้องมีคนที่สามารถเก็บความลับได้นะครับ มาพิมพ์ ข้อสอบ แล้วก็ส่งข้อสอบนี้นะครับไป ตามที่ต่างๆ มีทั้งออนไลน์ ทั้งออฟไลน์นะครับ ข้อสอบจะรั่วได้ จาก สอง จุด จุดแรกก็คือผู้ออกข้อสอบนะครับ อันนี้ อาจจะเดาได้นะครับ จุดที่สองก็คือถ้ารั่วจากคนคัดข้อสอบเนี่ย ก็จะค่อนข้างแม่นยำนะครับ แต่ว่าโดยหลักแล้ว การดำเนินการโดยคณะกรรมการนะครับ ก็รั่วได้ยาก เมื่อส่งข้อสอบนี้ไปสอบนะครับ ก็จะ ผู้เข้าสอบหลังจากตอบข้อสอบนะครับ ก็จะมีขั้นตอนของการตรวจข้อสอบ การตรวจข้อสอบก็จะเป็นคณะกรรมการในการตรวจข้อสอบนะครับ ซึ่งก็ หนึ่งในคณะนั้นนะครับ ก็คือผู้ที่ออกข้อสอบข้อนั้นๆนะครับ จะเป็น คนที่ให้หลักเกี่ยวกับการตอบนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นข้อเขียนนะครับ ก็จะให้หลักไว้ว่าตอบแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ใช่นะครับ แบบนี้ ถ้าต่างกว่านี้ก็อาจจะไม่ใช่นะครับ ให้คะแนนลดหลั่นกันไป กรรมการตรวจข้อสอบก็จะตรวจนะครับ โดยไม่ได้ รู้ว่า คำตอบที่ได้เนี่ย คือ เอ่อ ของใครของผู้สอบคนไหนนะครับ ถ้าในการสอบ อที่สำคัญสำคัญอย่างของจีนเนี่ย อาจจะจำลายมือ กันได้ใช่ไหมครับ จะมีคนคัด นะครับ คัด ลอก คำตอบของข้อสอบเนี่ยอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วผู้ที่ตรวจก็ตรวจจากตรงนั้นนะครับ โดยปิดชื่อ ซึ่งถ้าเป็นขั้นตอนอย่างนี้เนี่ย โอ้โห ยากมากนะครับ ที่จะ เกิดการทุจริตได้ นะครับ แต่ก็ ไม่ว่าจะป้องกันกันแค่ไหนนะครับ ก็มีรอยรั่ว นะครับ ช่องทางให้ทุจริตได้นะครับ แต่ หากทำด้วยกระบวนการที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถทุจริตได้ แล้วก็จะได้คนที่ มีคุณสมบัติถูกต้องเหมาะสมเนี่ยมา ทำงานได้จริงๆนะครับ เอาละนะครับ มาถึงการตรวจข้อสอบ ก็เป็นคณะกรรมการนะครับ การก่อนที่จะประกาศผลนะครับ ก็จะมีอีกคณะหนึ่งนะครับ มาเรียงลำดับคะแนนนะครับ ซึ่งการเรียงลำดับคะแนนนี้นะครับ ก็จะต้องละเอียดถี่ถ้วนมาก ซึ่งก็จะต้องมีการตรวจนะครับ ก็โดยกรรมการนะครับ เสร็จจากกรรมการนะครับ ที่เรียงลำดับผลการสอบนะครับ เรียงลำดับคะแนนได้เนี่ย ก็จะส่งต่อมาผู้ที่อนุมัติประกาศผลการสอบนะครับ ซึ่งก็จะต้องอ่านต้องทบทวนนะครับ ต้องมีการถามย้อนกลับสอบย้อนกลับไปว่าขั้นตอนที่ผ่านมาต่างๆเนี่ยถูกต้องแน่นอนแล้วนะครับ ก็จะประกาศผลการสอบ เพราะฉะนั้นกว่าจะล่วงมาถึงการประกาศผลการสอบนะครับ ผ่านขั้นตอนไหน กรรมการชุดไหนมาบ้าง ผมจะเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง คัดเลือกผู้ออกข้อสอบ สอง คัดเลือกข้อสอบ สาม กรรมการที่จัดสอบนะครับ กรรมการตรวจข้อสอบนะ กรรมการที่จะเรียงลำดับคะแนน แล้วถึงการประกาศนะครับ ห้าหก ขั้นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะประกาศผลการสอบผิดพลาดเนี่ยโอกาสน้อยมากนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ แต่น้อยจริงๆ หากทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ชัดเจนโปร่งใสตรวจสอบได้เนี่ย บอกได้เลยว่าไม่มีโอกาสที่จะประกาศผิดนะครับ ถ้าผิดก็จะผิดแค่ชื่อสะกดกะลันแค่นั้นแหละนะครับ จะผิดแบบกลับหัวกลับหางคือจากมีชื่อไม่มีชื่อเป็นไปได้น้อยมาก ผิดลำดับอาจเป็นไปได้นะครับ พิมพ์ผิด แต่ว่าผิดแบบได้อยู่ๆแล้วก็หายไปเนี่ย โอ้อันนี้ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากท่านไว้นะครับว่าเป็นวิจารณญาณนะครับว่าเราจะวิเคราะห์เรื่องการประกาศผลการสอบผิดพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงหรือนะครับ หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกระบวนการสอบแน่นะครับ เกิดการทุจริตหรือเปล่า ก็ต้องรอการพิสูจน์นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญการสอบนี้เป็นเครื่องชี้วัดนะครับว่าคนนะครับที่ได้มานั้นมีคุณภาพจริงหรือเปล่า ถ้าการสอบเต็มไปความเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรม วัดกันจริงๆ เราก็จะได้คนดีมาทำงาน แต่ถ้า มีการทุจริตเราก็จะได้คนทุจริตมาทำงานนะครับซึ่ง ถ้าคนทุจริตมาทำงานแน่นอน บ้านเมืององค์กรก็เสียหายนะครับ อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ ในการสอบครูครั้งที่ผ่านมาที่สระแก้วนะครับที่เป็นข่าว ก็ท่านลองเปรียบเทียบดูนะครับว่า เรื่องอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ท่านมีข้อคิดความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปนี้ได้ล่างด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ